ล่าสุดค่ะทุกคนคะต้าวเพชรต้าวพลอยสร้างเรื่องอีกแล้วทำเอายายแต๋นร้องกรี๊ดเสียงดังเลยทีเดียว เพราะเมื่อต้าวเพชรต้าวพลอยร้องเพลงใหม่ล่าสุดของแม่แอนอรดี อย่างเพลงชีเสิร์ฟพร้อมกับบ่นคิดถึงคุณพ่อคุณแม่อ่ะเป็นยังไงมายังไงทุกคนขามาฟังน้องเพชรน้องพลอยกันค่ะ
สวัสดีจ้าก่อนดูคนเพื่อเอาดาวให้ มีคนให้ดาวหนูยังก็ได้แล้ว37 ดวง
นั่นเจอตัว
สวัสดีค่ะก่อนน้องเพชรสวัสดีค่ะก่อนน้องเพชรหายไข้แล้วน้องเพชรได้นิสัยใหม่มาอีกแล้วค่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาจ้าก่อนจ้าสวยก่อน
จ้า
จ้า ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะเวลายายเสียวโทรศัพท์ให้โอ้ยจักว่าหาคำบอกมาจะใส่ แต่ว่าก็ดูให้เป็นเวลานะคะ
ไปดู
no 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 ให้ดูเป็นเวลานะคะไม่ให้ดูตลอดจ๋า
แดนแดน
เลย ดาดึดดาดึนดึนดึน ดึดดาดึนดึนดึน อ๋อนี่ปอกหมอนลูกนี้ของตา ขอบคุณค่ะเก่งมากค่ะ พรุ่งนี้น้องเพชรน้องพลอยจะไปไลฟ์สดช่วยคุณพ่อนะคะไม่ได้ไปช่วยนะคะจะไปเป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณพ่อนะคะ คนคือถอดพอคนโทรหาเลยคนโทรหาพอคนละเจอกันพรุ่งนี้เจอกันในกลุ่มปิดค่ะน้องเพชรน้องพลอยจะไปมั่วหน้าห้านอีพ่ออีกนะคะมื้ออื่นนะคะ ไม่ได้ไปช่วยอะไรนะคะไปมั่วนะคะ
กิงโก
ร้องเพลงให้ยายฟังสิ โอ้ชีเสิร์ฟอีกแล้ว สวยเลิศชีเสิร์ฟ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อะไรนะ
ไม่ใช่ปาก
อ๋อ ชีปัง เก่งมาก
ไม่ใช่
สวยโอ้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช พิงกูพิงกูเบ้เบ้
เหรอ จ้า จ้าจ้าจ้า
อันนี้มันไม่ใช่
อะไรน่ะลูก
พิงกูพิงกู
ลง
ฮา ฮาวา เย ดู
อ้าว
วากัง ปิงกังกังปิง
โดว่าโดเรมีให้ยายฟังสิ
ยังไม่เจนล่ะ
โดเรมีสั้นหลามเลยเอาได้แล้วเอาใหม่ หนู ขอ เวลาสัก3 นาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดีถ้าจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีกันละกัน เก่งมากเก่งมาก
รักที่นอน
อะไรนะลูก
อาดากีจะเป็นทางนอน
อ๋อเพลงอะไรหนอ
ดี
ฮะ
นอน
หักหรือยังฟันไอ้ดูดิ ว้ายฟันหักแล้วอย่าไปกัดลูกมันหัก
ปิงกู
หักเบิร์ดอันนี้อะไร โด เร
น้องแม่ กู
มาพูดอันนี้ให้ยายฟังหน่อยยายยังไม่เคยได้ฟังเนี่ยสมนักขาเร็วเร็ว เร็ว มาพูดให้ยายฟังหน่อยยายจะให้ดูเลยนะยายจะให้ดูโทรศัพท์ถ้าใครมาพูดให้ยายฟังหน่อย
โอ๊ย
มา
ทำมันนะ ขา ทุกใจจริง
สัมมานัก
ขา
เอียงต่อ ไล่มน
กา
ยักษ์
ไว้ โอ้ย ตัวพี่
พี่ยายแล้วอะไรอีกต่อ
กัขาโอ้ยตัวพี่
จะได้ลงมน
วน ขา
เออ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  จมูกของ จมูกอะไร จมู
ลูกคน
กของข้า จมูกของข้า
นี่นะ ไปดูมวยผูกกองขาหลัก
อ๋อไม่เอาหรอกค่ะไม่เอาจมูกของข้าหรอกแล้วจมูกของใครล่ะลูกโอ้ยเป็นจุก พอเต็มแล้ว โอ้โอ้โอ้เอ้ย เออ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  เออ เอา หมดแล้ว
เงินเงินเงินเอ้ย เงิน
โอ้ยแขนหนูเป็นไรอะลูกแม่ยายเป่าให้
เงินเอ้ ย
แล้วอ่ะหนูรายงานตัวหน่อย
หนึ่
หนูชื่อ
งชื่อ
เด็กหญิง
เด็กหญิง
เด็กหญิงอะไร
พลอย
พลอยอะไรปุอะไร
ปีบูดีชาย
ลูกแม่
บ้าบ้าน่ะ
ลูกแม่อะไร ลูกแม่
ลูกแม่
แอนอร
ดี
ดี ลูกพ่อ
พ่อแม่
ลูกพ่อบอย
พ่อเลย
ศิริชัย
สีแดง
ใจ
ใจ
ใจเกินอะไร ใจเกินอะไร
พ่อแน่
ใจเกิน
พ่อแน่
ใจเกิน
ใจเกิน
ใจเกินอะไรลูก
ใจเกินร้อ
ใจเกินร้อย
ย
พรุ่งนี้วันแม่แล้วค่ะ หนูจะได้หอมแม่ไหมเนี่ย แม่มาแม่ไม่ได้มาแม่อยู่ไหน ไม่รู้แม่ทำงานอยู่แต่ว่าจะโทรหากันโอ้ยอย่าโยนค่ะจะได้โทรหากันเองนะคะ
ได้
อุ้ยอ่ะปากปาก เอามาได้ไงเอาอ่ะเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไร เอาถึงไหมอุ้ยไม่ทัน อู้ไปก่อนเลย เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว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 ให้ป้าส่งมาให้ใหม่ ส่งมาให้หน่อยค่ะ ส่งปากกว้างๆมาให้หนูหน่อย เฮ้ยดูก่อนดูก่อนดูก่อนยายดูให้ เอเอเอ
ไม่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโอ้มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวให้มาก่อนเดี๋ยวมาก่อนยายจะบอก เฮ้ย แม่เราไม่อยู่ตอนนี้เราก็ไหว้กันเราไหว้ทีหลังนะ เดี๋ยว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 ยายจะเป็นคนดู ยายจะเป็นคนดูให้ มายังเดี๋ยวเดี๋ยว
มานำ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 
เออนำนำนำนะนำนำนำนะหน้ามันเหมือน มีคนเก่งๆนะ
พวกเก่ง
อย่าเก่งใส่กันนะมันไม่ดีรู้ไหม มา ตัวอะไรตัวอะไรมา มายังมายังไหนเดี๋ยวยายดูให้ก่อน อุ้ยยังไม่อ้าปากเลยอ้าปากยังไม่มาเลยเดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวยายเป็นคนดูให้ เดี๋ยวยายเป็นคนตัดสินให้คนกลาง กดกดกด กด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  มายัง พรุ่งนี้วันพ่อพรุ่งนี้วันแม่วันไหนๆก็วันแม่วันพ่อไม่วันไหนๆเราก็รักเหมือนเดิมรักพ่อรักแม่รักพี่รัก
ตัว
โอ้ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมายังเดี๋ยวยายดูก่อน เอ้าตอนนั้น ไปไหนนะ ตอนนั้นไปไหนนะ มาดาวดาวดาวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ มาแล้ว ว้า เพชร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  เร็วเพชรเร็ว เพชรโดนอ่ะไป อ้ายห่วย ปาก เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งดิโอ๊ยอย่าไปกดออกนะอย่าไปกดออก โอ้ยลูกสาวแม่ มาอย่างลูกรอนะลูกต้องรอก่อนนานๆถึงจะมา
หนูโดด
ตดจ้ะ ทำไมหนูตดล่ะ
โอ้ย
แย่งกัน แย่งกัน
ไป
ขา
เหยียบข้างแมว
อย่าพักกันแม่โอ้โหเหม็นตด มายังลูก อ๋ออ้าปากยังไม่มา ไหนยายดูก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อยู่นี่ไงตัวเนี้ย คุณนงนาฏกา พานะพานะนัน เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
ถูกแล้ว
เอายังไม่มายังไม่มายังไม่มา
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องเต้นรอต้องเต้นรอ โอ้มามาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็ว เอาเฮ็ดไปเฮ็ดเร็วเฮ็ด เฮ็ดมาดูยาย มันฟาดแต่ญาติกันมันไม่ได้เฮ็ดดอก มีแต่ญาติกันคุณน่ะไม่ได้เฮ็ดจากคนจากคน
หนู
อะไรลูก เดี๋ยวเดี๋ยวยายดูก่อน สัมมานักขา
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ยาย
เล่น
หมูเล่งหมูเล่งหมูเล่ง โอ้มาแล้วมาแล้ว พี่พลอยเร็วเร็วเร็วพี่พลอย เฮ้ยพี่พลอยเร็วพี่พลอยน้องเพชรน้องเพชรเร็ว
มันเป็นหนูค่ะ เอา
โอ้น้องเพชรไม่ทันอีกแล้ว โอ้ยแม่งงูวัววัววัวโอ้กระต่ายกระต่ายกระต่าย
มัว
กระต่ายหรืออะไรเนี่ย
อะไร ดู
โอ้ยเดินยังไงนั่นไงนั่นไง จมูกน้อยน้อยจมูกของใคร จ้า
เอาพออยู่ในตู้เย็นรุ่นก็ได้บ่อัน
จ้า เอายี่หัน
เอาในตู้เย็นรุ่นก่อนเนาะ
แมน
จ้ะ
เอายี่หันใส่
จ้ะ
จริงจริง
เดี๋ยวล่ะไปตากว่าไปตากมาเรียน30 นาที
อันนี้ไหมอันนี้เขามันได้มาสองอัน ปอกหมอน
นี่เอามาแล้ว
เอามาตั้งพูดเลยไปเก็บมาแล้วมาใส่แล้วนี่อันนี้ไม่เหลือแต่สีฟ้ากับนี่นะ
นั่นล่ะ จ้ะก็กำลังไปตาก
เนี่ย
จ้ะเพราะว่ามันโดนไป2 ชั่วโมงน่ะไปตั้งเวลา
เนี่ย
ปั่นให้มันเวลาเดี๋ยวไปฝึกก่อนมันเหม็นกัน
โอเค จ้า
หนูเห็นแล้วเดี๋ยวหนูไปปู
หัว
ที่นอนน้องเลยเนาะค่ะ
ไม่ไหน
จ้า ปูที่นอนเลยค่ะ นี่ตัวขาวก่อนนะ ตัวขาวแล้วก็เอาผ้าปูอีกทีนึง พี่ชายไม่ดึงหรอก
จะจริงมาได้เลย
อืม ญาติกัน เนี่ยภาษาเด็กหน่อย เอามายัง ตัวอะไร ใครเนี่ย ใคร เพชรพี่พลอยหาย
กินไม่แต่งกินไป กินไข่ด่ะ กินจะปะอันเนี้ย อู้เป็นได้นะ
หายแล้ว หา ช่วยด้วย เป็นไรลูก ล้มเหรอ โอ้เจ็บตรงไหนคะ เจ็บตรงไหน
เจ็บ หนูทวดไปหน่อยนะ น่าไปเด็กยายจี
ทวดไปไหนตรงไหน
เจอเลย ทีนี้
อืม
ไม่เห็นเจอไปทางนี้
หรอ
น่ะทวดไปทางนี้
ทวดไปทางนี้หน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องเพชรเป็นไรเนี่ย
ปวดขา
โอ้เพชรปวดขาเหรอ เจ็บมากไหม
ไม่เจ็บมาก
ไม่เจ็บมาก อ่ะอะไรทำอะไรเนี่ย
จะมาหน่อยเลยจะทิ้งขยะปะปันเจ็ดใจ
อ๋อเหรอ นะ นี่เหรอลูกนี่เหรอ ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่แล้วยังไง
อันเนี้ย
นี่เหรอ อ้าวพลอยหาย น้องเพชรพลอยหายไปไหน
พี่ทิ้งตรงป่า
เหรอ
พี่ทิ้งตรงป่า
โอ้ไปทิ้งตรงป่าเฮ้ยทำเป็นนะเนี่ยรู้เรื่องหมดทุกอย่างเลย ดูเขาทำ
ไม่เห็นเจอเลยนะ
ไม่เห็นเจอเลยนะ
ที่อ้าวพ่อโตเต็มหมดแล้ว
พ่อเต็มหมดแล้ว
ทิ้งตรงป่าค่ะ
เราทิ้งตรงป่าค่ะอ๋อ เอาไปทิ้งตรงป่า มู่หมาหน่อย
ช่วยด้วย
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยกำลังเล่นกันค่ะพี่น้อง
ไปแล้ว ไปแล้วแต่
จ๋า
แต่
จ๋า
ไปแล้ว
ใครนะลูก
บีบีไปแล้ว
บีบีไปแล้ว ใครโทรมา ไปรับโทรศัพท์ที่ใครโทรมา
แม่แต่
อ๋อ
จิ้งตรงป่า
จิ้งตรงป่า เฮ้ย อ๋อเข้าหาเข้าหาเข้ายายแล้วโทรศัพท์ใครโทรมาลูกมายายรับมายายรับ เอาเข้าไปเข้าไป เอาไปทิ้งตรงป่าเลยนะเอาไปทิ้งตรงป่าเลยเอาเข้าไปเอายายทวด ทวดหนู ทวดหนูโทรมา ทวดหนู เอา เขารับโทรศัพท์ก็เป็นยาย มา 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 ยืนขึ้น เออ ไปทิ้งตรงป่านั่นแหละ ก็ไปทิ้งตรงป่า โอ้ เอาเหยียบเข้าไป พี่พลอย น้องเพชรเอาไปทิ้งตรงป่าเลยนะ น้องเพชรนะ ไป เข้าไป เออ เบิ้งแม่ เขาสิข่อยยัดใส่ถุง เบิ้งเขาสิไปถิ่มตรงป่าดู เบิ้ง อ้าว ไม่ไปเหรอ <laughs> สรุป ทวด ฝนตกป่ะแม่